การทดสอบแรงดึงของเหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็น เหล็กรูปพรรณขึ้นรูปเย็นคือ เหล็กกล้ารีดร้อนที่ขึ้นรูปโดยไม่ใช้ความร้อน ให้มีหน้าตัดต่างกัน ใช้ในงานโครงสร้างทั่วไปทั้งเคลือบสีและไม่เคลือบสี และเป็นการขึ้นรูปจากเหล็กแผ่นที่มีอุณหภูมิปกติ โดยเป็นการพับแผ่นเหล็กและเชื่อมให้กลายเป็นเหล็กรูปพรรณชนิดต่างๆ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียด จุดที่ 1 ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน หรือ proportional limit จุดที่ 2 ความแข็งแรงที่จุดคลากหรือ yield stress จุดที่ 3 ความแข็งแรงสูงสุดหรือ ultimate stress และจุดที่ 4 ความเค้นที่จุดแตกหักหรือ fracture stress ตารางแสดงชั้นคุณภาพของเหล็กรูปพรรณ วัตถุประสงค์ของการทดสอบ เพื่อศึกษาพฤติกรรมทางกล และคุณสมบัติทางกลของเหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป ภายใต้แรงดึงซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน 2. ความแข็งแรงดึงที่จุดคลาก 3. ความแข็งแรงดึงสูงสุด 4. ความเค้นที่จุดแตกหัก 5. โมดูลัสความยืดหยุ่น 6. โมดูลัสของการคืนตัวได้ 7. เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงความยาว 8. เปอร์เซ็นต์พื้นที่หน้าตัดที่ลดลง และ 9 ลักษณะของการวิบัติ มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบ ASTM A615/A615M-95A มก. 1228-2561 และมก. 2172 เล่ม 1 เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ 1. ตาชั่ง 2. ตลับเมตร 3. เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ 4. มาตรวัดการยืดหดตัว และ 5. เครื่องทดสอบครอบจักรวาล Universal Testing Machine หรือ UTM ขั้นตอนการทดสอบ ทำการเตรียมตัวอย่างทดสอบความยาวประมาณ 50 เซนติเมตร วัดความหนาของตัวอย่างทดสอบ ทำการวัดความยาว gauge length ทำการ mark จุดความยาว gauge length นำตัวอย่างเข้าเครื่องทดสอบครอบจักรวาล หลังจากทดสอบให้นำตัวอย่างทดสอบมาวัดความยาว gauge length ที่เปลี่ยนไป และวัดความหนาของตัวอย่างทดสอบที่เปลี่ยนไป การคำนวณและบันทึกผล หลังจากทำการวัดตัวอย่างทดสอบ ให้นำข้อมูลที่ได้มาลงในตารางดังรูป และจากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างโหลดและ extension ของข้อมูลที่ได้จากการทดสอบ จากกราฟจะได้โหลดที่ proportional limit อยู่ที่ 47 โหลดที่ yield stress อยู่ที่ 49.5 โหลดที่ ultimate stress อยู่ที่ 64.8 และโหลดที่ fracture stress อยู่ที่ 54.2 หน่วยเป็นกิโลนิวตัน จากนั้นนำค่าที่ได้จากกราฟมาทำการคำนวณหาค่าดังต่อไปนี้ 1. ความเค้นที่ขีดจำกัดสัดส่วน โดยใช้โหลดที่จุด proportional limit หารด้วยพื้นที่หน้าตัด จะได้ค่าเท่ากับ 24.103 กิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตร แปลงเป็น KSC จะได้เท่ากับ 2,456.983 KSC 2. ความแข็งแรงที่จุดคลากใช้โหลดที่ yield stress หารด้วยพื้นที่หน้าตัด จะมีค่าเท่ากับ 25.385 กิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตร หรือเท่ากับ 2,587.626 KSC 3. ความแข็งแรงสูงสุด ใช้โหลดที่ ultimate stress หารด้วยพื้นที่หน้าตัด มีค่าเท่ากับ 33.231 กิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตร หรือเท่ากับ 3,387.438 KSC และ 4. ความเค้นที่จุดแตกหัก ใช้โหลดที่ fracture stress หารด้วยพื้นที่หน้าตัด มีค่าเท่ากับ 27.795 กิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตร หรือมีค่าเท่ากับ 2,833.32 KSC และจากกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง stress และ strain จากข้อมูลกราฟ เราจะได้ stress ที่ proportional limit อยู่ที่ 60,000 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร stress ที่จุดยิวอยู่ที่ 62,200 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร stress ที่ ultimate อยู่ที่ 82,500 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร และ stress ที่ fracture อยู่ที่ 68,000 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร และ strain ที่ proportional limit อยู่ที่ 12 จากนั้นนำค่าที่ได้จากกราฟมาทำการหาค่าโมดูลัสการยืดหยุ่น โดยการนำ stress ที่ proportional limit หารด้วย strain ที่ proportional limit มีค่าเท่ากับ 6,000 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หรือเท่ากับ 50,968.40 KSC และทำการหาค่าโมดูลัสการคืนตัวได้ จะเท่ากับ stress ที่ proportional limit กำลังสองหารด้วย 2 คูณโมดูลัสการยืดหยุ่น จะเท่ากับ 6 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร หรือเท่ากับ 61.162 KSC สรุปผลการทดสอบ จากการทดสอบพบว่าค่าความเค้นที่จุดคลากจากการทดสอบคือ 2,587.626 KSC หรือเท่ากับ 253.759 เมกะปาสคาล ค่าความแข็งแรงดึงสูงสุดจากการทดสอบคือ 3,987.438 KSC หรือเท่ากับ 332.31 เมกะปาสคาล ค่าความยืดจากการทดสอบคือ 41.8% จากตารางที่ 12.3 เราได้เหล็กรูปพรรณคุณภาพที่ SSCS 330 เนื่องจากว่าความแข็งแรงที่จุดคลากมากกว่า 205 เมกะปาสคาล ความแข็งแรงดึงสูงสุดอยู่ระหว่าง 330 ถึง 430 เมกะปาสคาล และความยืดมากกว่า 26% ดังนั้นเหล็กรูปพรรณที่นำมาทดสอบ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการทดสอบตามมาตรฐาน ASTM A615/A615M-95A มอก1228-2561 และมอก2172 เล่ม 1